อัฟกานิสถานเป็นประเทศที่ร่ำรวยไปด้วยสินแร่หน้าตาประเทศเขาจะมีลักษณะเป็นภูเขาค่อนข้างเยอะนะฮะบางคนบอกว่าดูแลลักษณะเหมือนกับเป็นประเทศที่มีสินแร่ค่อนข้างเยอะและสินแร่ที่มีอยู่ในดินของอัฟกานิสถานและยังไม่เคยถูกขุดขึ้นมาใช้สาเหตุเพราะว่าเจอภัยสงครามกันมาตลอดเวลา สามถึงสี่สิบ ปีนี้ก็คือสินแร่ที่เรียกว่า rare earth เมื่อวานเราคุยว่า rare earth มีมูลค่าเนี่ยนะครับกว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐคำถามคือ rare earth ที่ฝังอยู่ใต้ดินของอัฟกานิสถานประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างดูนะครับมีโคบอลต์มีลิเธียมนะครับมีเหล็กแล้วก็อีกส่วนก็คือเรื่องของทองแดงถ้าท่านฟังชื่อของสินแร่แต่ละประเภทจะบอกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นสินแร่ที่มีความจำเป็นนะครับต่ออุตสาหกรรม ไอ ที อุตสาหกรรม อี วี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ก็ดีนะครับเรื่องของไฟเบอร์ออปติกหลากหลายสินแร่นั้นอยู่ในดินของอัฟกานิสถานกันด้วยดังนั้นตอนนี้ทั่วโลกกำลังไปมองนะครับว่าประเทศซึ่งครั้งหนึ่งถูก ranking ว่าเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดประเทศหนึ่งคำว่ายากจนแปลว่าอะไรครับถ้าในแง่ภาคประชาชนมีความหมายว่าคนแต่ละคนจะมีรายได้เนี่ยนะครับไม่เกินสองดอลลาร์ต่อสหรัฐถ้าเกิดว่าหนึ่งดอลลาร์ก็ถือว่ายากจนมากถ้าสองดอลลาร์นี่ถือว่ายากจนพอสมควรดังนั้นตอนนี้หลายฝ่ายมองไป การเข้ามาของตาลีบันรวมกับการที่ตาลีบันเองได้มีการพูดคุยกับประเทศมหาอำนาจหลากหลายประเทศว่าอยากจะทำให้ประเทศสงบนั้นพวกเขาสามารถที่จะใช้โอกาสนี้ในการเอาสินแร่ซึ่งทรงคุณค่าแบบนี้เนี่ยขึ้นมาในการพลิกฟื้นประเทศของเขาได้มากน้อยขนาดไหนกันด้วยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันถึงค่อนข้างเยอะกันด้วยโดยทางด้านของรอดชูโนเวอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคงก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Ecological Future Group บอกแบบนี้ครับว่าหากว่าเรามองตัวสินแร่ซึ่งอยู่ในอัฟกานิสถานอธิบายนี้นะฮะอัฟกานิสถานมีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณหนึ่งในสี่ของเรา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตรบ้านเขา หกแสนสี่หมื่น ตารางกิโลเมตรนะครับประชากรของเขาเนี่ยไม่ถึงครึ่งของบ้านเราคือสามสิบสองล้านคนแต่ถ้าผนวกไปกับสินแร่ซึ่งอยู่ใต้พื้นพิภพของเขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยที่สุดนะครับภายในภูมิภาคของเราก็ว่าได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเขาจำเป็นที่ต้องมีวิธีการในการนำเอาสินแร่ขึ้นมาใช้อย่างเป็นประโยชน์มากที่สุดเพราะแร่เหล่านี้คือแร่ที่มีความจำเป็นต่อเศรษฐกิจในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี้กันด้วย ทางด้านของ ไอ อี เอ ครับก็คือทบวงพลังงานระหว่างประเทศบอกแบบนี้บอกว่าปริมาณ supply ของแร่โลหะเช่นลิเธียมหลายคนได้ยินลิเธียมไอออนอันนี้ใช้นะครับเป็นแร่สำคัญในการทำแบตเตอรี่ ทองแดงก็คือบรรดาสายเคเบิลต่างๆนะครับนิกเกิลโคบอลต์และแร่ rare_earth ต่างๆจำเป็นที่จะต้องมีความ ถูกนำมาใช้มากขึ้นเพราะว่าแร่เหล่านี้เนี่ยนอกเหนือไปจากจะมีประสิทธิภาพแล้วเป็นแร่ที่สามารถที่จะลดโลกร้อนได้อีกด้วยสาเหตุเพราะอะไรครับพอใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเยอะนะครับเรื่องของการใช้พลังงานในรูปแบบเดิมๆเช่นพลังงานฟอสซิลมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับแต่ว่าทีนี้มาดูนะครับว่าภูมิทัศน์ของแร่เหล่านี้ของโลก rare_earth เนี่ยสามประเทศซึ่งเขาถือเป็นเจ้าตลาดมีประเทศอะไรบ้างแน่นอนที่สุดครับว่าจีนครับ อันดับที่สองครับก็คือสาธารณรัฐคองโกหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่แต่ว่าร่ำรวยไปด้วยสินแร่เหล่านี้และประเทศที่สามมีขนาดใหญ่ยักษ์มากๆก็คือออสเตรเลียกันด้วยดังนั้นถ้าหากว่าอัฟกานิสถานมาก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่จะมีสินแร่มากมายมหาศาลเหล่านี้แต่ประเด็นอยู่ที่ว่า ศักยภาพและความสามารถของตาลีบันเองในการที่จะนำเอาสินแร่เหล่านี้มาเป็นประโยชน์เป็นมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของเขาได้มากน้อยขนาดไหนแต่ณเวลานี้ทั่วโลกมองแบบนี้ครับประเทศที่อยู่รอบข้างอัฟกานิสถานเองไม่ได้อยู่นิ่งเฉยครับและประเทศที่มีพรมแดนติดกันสองประเทศกำลังจ้องตามองอยู่อันได้แก่จีนแล้วก็ปากีสถานอันนี้พรมแดนติดกันเลยอีกหนึ่งประเทศอยู่ไกลสักนิดหนึ่งก็มองอยู่ด้วยเหมือนกันและนั่นก็คืออินเดียนั่นเองนะครับนักวิเคราะห์มองแบบนี้บอกความอ่อนแอรัฐบาลอัฟกานิสถานเองเนี่ยทำให้ที่ผ่านมาผมหมายที่ผ่านมาก็คือรัฐบาลอัชราฟกานีเนี่ยประเทศนั้นตกอยู่ในบ่วงคำสาปทรัพยากร resource curse นะครับซึ่งมีความหมายว่ามีการใช้ทรัพยากรค่อนข้างน้อยและการใช้ทรัพยากรเหล่านี้ไม่ที่ไม่ที่จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตนะครับในเชิงบวกต่อวิถีชีวิตหรือว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรสักเท่าไหร่กันเลยเพราะว่าดูจากแรงกิ้งของรายได้ประชากรถือว่าต่ำเตี้ยมากๆนะครับแค่สองเหรียญสหรัฐนะครับต่อวันนั่นเองถ้าเทียบกับบ้านเราคงจะเทียบกันไม่ได้เพราะบ้านเราเนี่ยกระโดดไปประมาณสิบกว่าเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะขณะเดียวกันนักวิเคราะห์อีกส่วนหนึ่งแน่นอนครับหลายครั้งก็ต้องยอมรับว่าเวลารายงานข่าวเรื่องอัฟกานิสถานสื่อตะวันตกก็จะมีเสียงอย่างหนึ่งสื่อตะวันตกเขาบอกว่ายังไง ตอนนี้มีความห่วงใยว่าจีนครับซึ่งเป็นเพื่อนบ้านทางด้านตะวันออกอัฟกานิสถานจะพยายามในการใช้โอกาสนี้เข้าไปผูกมิตรกับอัฟกานิสถานและใช้โอกาสในการดึงทรัพยากรเหล่านี้ออกมาใช้กันด้วยนะครับโดยที่เงื่อนไขเบื้องต้นที่ทางการจีนบอกมาอย่างเป็นทางการคือขอให้ทางการอัฟกานิสถานนั้นยุติการใช้ความรุนแรงและก่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อคนอัฟกานิสถานและหลังจากนั้นจีนเองก็ถึงจะก้าวเดินเข้าไปและเริ่มต้นความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจกันด้วยนะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในเชิงของเศรษฐกิจของอัฟกานิสถานกันบ้างต้องยอมรับนะครับว่าอัฟกานิสถานเองเขาก็มีเงินแล้วก็ reserve อยู่พอสมควรซึ่งอยู่ในมือของธนาคารกลางของอัฟกานิสถานแต่เป็นที่น่าสนใจครับว่ารัฐบาลกลางอัฟกานิสถานก่อนหน้านี้คืออัชราฟกานี ไม่ได้มีการเก็บเงินส่วนใหญ่ของเขาเอาไว้ในประเทศเขาแต่ได้มีการเอาเงินเหล่านี้ไปฝากเอาไว้ในบัญชีของประเทศตะวันตกและหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐอเมริกากันด้วยณเวลานี้อเมริกาเองยังไม่ได้มีการยอมรับนะครับทางด้านของรัฐบาลตาลีบันดังนั้นจึงได้มีการล็อกบัญชี เงินและทรัพยากรใดก็ตามซึ่งอยู่ภายในบัญชีของสหรัฐอเมริกาแต่เป็นของอัฟกานิสถานซึ่งเขามีการประเมินมูลค่าอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐจะยังไม่มีการปลดล็อกและให้รัฐบาลใหม่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้มีการจัดตั้งและยังไม่รู้ว่า ยู เอ็น เขารองรับหรือไม่นี้ได้สามารถที่จะนำไปใช้กันได้ดังนั้นตอนนี้ทั่วโลกก็จับตามองอัฟกานิสถานนะครับในหลากหลายมิติด้วยกันนะครับเฟิร์น